شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ผมพูดคุยกับพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องราวของนรก มา ตอนสองตอนแล้ว เรื่องราวของนรก เป็นเรื่องราวที่ มีรายละเอียดมากพอสมควร เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตหลังความตาย แน่นอนอย่างยิ่ง โลกดุนยานี้ เป็นโลกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทดสอบให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายปฏิบัติตัวอยู่ในโลกดุนยานี้ สอบผ่าน รางวัลคือได้สวรรค์ สอบตก รางวัลก็คือได้นรกเป็นสิ่งตอบแทน สำหรับคนที่สอบตก บางคน ไม่ได้อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ นั่นคำตอบที่อยู่ในอัลกุรอานก็คืออะไร คืออะไรรู้ไหมพี่น้อง คำตอบที่อยู่ในอัลกุรอานก็คือ จะอยู่ในนรกตลอดกาล ชั่วกลับชั่วกันไม่มีวันที่จะได้หลุดพ้นออกจากนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนคนที่สอบตก แต่ยังดีนะ ยังอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนเหล่านี้ ก็จะต้องถูก ทรมาน ถูกชำระโทษในนรกญะฮันนัมเสียก่อน จนกว่าบาปกรรมต่างๆที่ได้ทำมานั้นถูกชำระ ถูกลงโทษ เสร็จสิ้นแล้วนั่นแหละอัลลอฮ์จึงจะให้ออกจากนรกมาสู่สวรรค์ของพระองค์ ทีนี้ เรื่องราวของนรก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ในหะดีษจำนวนมากมาย ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันถึงความใหญ่โตของชาวนรก อ่านหะดีษให้พี่น้องฟังไปแล้วหะดีษหนึ่ง พูดถึงความลึกของนรก ความลึกของนรกเนี่ยนะพี่น้อง ท่านนบีบอกว่า เมื่อ70ปีที่แล้วเนี่ย โขดหินใหญ่ๆก้อนหินใหญ่ๆนี่นะครับถูกโยนลงจากปากนรก หล่นเรื่อยไป หล่นเรื่อยไปจนกระทั่งระยะเวลาเนี่ยผ่านไป70ปี โขดหินใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ยเพิ่งจะไปถึงก้นบึ้งของนรก นั่นคือสิ่งที่เป็นความใหญ่โตเป็นความลึกของนรก มันขนาดไหน ซึ่งท่านอิหม่ามมุสลิมได้บันทึกหะดีษเอาไว้รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ บอกว่าความลึกของนรกเนี่ยเอาโขดหินใหญ่ๆเนี่ยนะโยนลงจากปากนรก โยนแล้วมันก็หล่นเรื่อยไปเดินทางกว่าจะถึงก้นบึ้งของนรกเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด70ปี นี่พูดถึงความลึกของมัน ทีนี้ ชาวนรกก็มีรูปร่าง ร่างกายใหญ่โตมาก ในหะดีษหนึ่งบอกว่าระหว่างไหล่ทั้งสองข้างของคนชาวนรกเป็นไหล่ของกาเฟร ผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ในนรกญะฮันนัม หัวไหล่ข้างขวา เดินทางกว่าจะมาถึงหัวไหล่ข้างซ้ายได้เนี่ย ใช้ม้าเร็ววิ่ง นะครับวิ่งถึง3วัน3คืนโดยไม่ได้หยุดเลย มันก็เป็นร้อยๆกิโลนะพี่น้องระหว่างไหล่ขวามาถึงไหล่ซ้าย นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ มาดูถึง กามนะครับ กามของคนที่เป็น ชาวกาเฟรที่อยู่ในนรกเนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหนพี่น้อง รวมทั้งเขี้ยว ฟันเขี้ยว ของคนชาวนรกที่เป็นกาเฟรเนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหน ในหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมพูดว่าอีก เรามาอ่านหะดีษดูนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องความใหญ่โตของร่างกายของมนุษย์ ที่เป็นผู้ปฏิเสธที่อยู่ในนรกญะฮันนัม พอเราได้เรียนรู้ว่าโอ้โหร่างกายของคนกาเฟรเนี่ยทำไมมันถูกทำให้ใหญ่โตขนาดนั้น ก็เพื่อที่จะให้เกิดความเหมาะสมกับโทษทันอันเลวร้ายยิ่ง ที่อยู่ในนรกญะฮันนัม โทษทันเจ็บแสบมากเพราะนั้นอัลลอฮ์จึงทำให้ร่างกายใหญ่โต หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าร่างกายเนี่ยพอโดนโทษทันมันก็ผุพองแล้วมันก็เป็นอะไรดินพอกหางหมูเนี่ยใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้น พร้อมกับความเจ็บปวด ก็อาจจะเป็นไปได้ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานอย่างนี้นะ ดิรซุลกาฟิรท่านนบีกล่าวว่า กามของคนกาเฟรนั้นเนี่ย เอานาบุลกาฟิร ฟันเขี้ยว ของคนกาเฟรฟันเขี้ยวเพียงซี่เดียวนะ มิสลาอุฮุด มันใหญ่โตเหมือนกับภูเขาอูฮุด อัลลอฮ์พี่น้อง ภูเขาอูฮุดเนี่ยไม่ธรรมดานะ ฐานของมันเนี่ยยาวไปเนี่ย3 กิโลโดยประมาณ นะครับ ถ้าจะเดินรอบภูเขาอูฮุดเนี่ยจะใช้เวลาระยะทางโดยประมาณเนี่ย10 กิโลพอดี นั่นคือ ฟันเขี้ยวหรือกามของคนที่เป็นกาเฟรที่อยู่ในนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกิลซุจิลดิฮิมาซีรตุซะลาซิน ความหนาของผิวหนังของคนกาเฟร ในนรกญะฮันนัมนั้น ใช้ระยะเวลาเดินทางถึง3วัน บางคนก็แปลว่า3ชั่วยาม แต่ในหะดีษบางบทนะครับเช่นใน มุสนัดของอิหม่ามฮากิมนี่นะครับบอกเอาไว้ว่าระยะเวลานั้น ใช้ระยะเวลาเดินทางถึง3วัน เราไม่รู้ว่าเดินทางแบบไหนนะเอาเป็นว่าคนเดินเนี่ย3วัน3คืนเนี่ยความหนา คือระยะความหนาของคนที่อยู่ในนรกญะฮันนัมอัลลอฮุอักบัร นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีได้พูดถึงลักษณะร่างกายอันใหญ่โตมโหฬารถึงคนที่เป็นกาเฟรที่อยู่ในนรกญะฮันนัม ก็แปลว่านรกของอัลลอฮ์ก็ต้องยิ่งใหญ่มหาศาลนี่แหละที่จะบรรจุคนชั่วเหล่านั้นไว้เต็มนรกนะครับ อีกหะดีษหนึ่งเนี่ยพี่น้อง อันอบีฮุรอยเราะตะ รฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอบูฮุรอยเราะห์ รฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้นะ อินนะกิลซะ จิลดิลกาฟิร อิสนานีวะอัรบะอูนะซิรออัน แท้จริง หนัง ความหนาของหนังของคนกาเฟรที่อยู่ในนรกญะฮันนัมนั้น มันหนาเท่ากับประมาณ42ศอก อันนี้ยังค่อยชั่วหน่อย หะดีษบทที่แล้วบอกว่าความหนาของผิวหนังของคนกาเฟรที่อยู่ในนรก หนาเท่ากับระยะการเดินทาง3วัน3วันเนี่ยมันเกิน42ศอกอยู่แล้ว นะครับ เกิน42ศอก ซึ่ง แน่นอนอย่างยิ่งก็อาจจะมีรายงานที่แตกต่างกันไปหรืออาจจะมีอะไรล่ะมีคำอธิบายหรืออาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่คนบางคนก็หนาเพียงแค่นี้ แต่คนบางคนความชั่วมันเยอะอาจจะหนาเยอะหน่อย อัลลอฮ์สร้างให้ใหญ่โตเพื่อที่จะให้รองรับหรือเหมาะสมกับ โทษทันอันเจ็บปวดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้แก่คนกาเฟรเหล่านั้น วะอินนะมัจลิซะฮูมินญะฮันนัมมาบัยนะมักกะอิลามะดีนะห์ ที่นั่ง ที่นั่งของคนกาเฟรที่นั่งอย่างเดียว นะครับที่นั่งที่เรานั่งอย่างเนี้ยระหว่างความกว้างของมันเนี่ยระหว่างมักกะกับมะดีนะห์450 กิโลพี่น้อง ระหว่างมักกะมามะดีนะห์เนี่ย450 กิโลที่นั่งอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ สรุปแล้วเรื่องของความใหญ่โตของนรกขนาดของความใหญ่โตของนรกนั้นมันจะขนาดไหน อุลามะก็นำเอา หะดีษที่เกี่ยวข้องกับความลึกของนรกเอามาบอกเอาไว้ อุลามะก็นำเอาร่างกายของคนที่อยู่ในนรกเนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหนเนี่ยเอามาบอก แก่เราท่านทั้งหลาย เพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าขนาดของสวรรค์นี่ไม่ใช่น้อยๆและแน่นอนอย่างยิ่งคนชั่วกับคนดีเนี่ย ย่อมมีคนชั่วมากกว่าคนดีอยู่แล้ว คนที่จะถูกโยนลงสู่ไฟนรกญะฮันนัมเนี่ยนะมันเยอะมากเหลือเกิน ละอัมละอันนะญะฮันนัมมินันนาซิอัจมาอีนอัลลอฮ์บอกว่า ข้าจะได้ทำให้มนุษย์ที่ชั่วๆทั้งหลายเนี่ยเต็มเปี่ยมในนรก ก็คงจะอยู่กันในลักษณะที่แออัดยัดเยียดแต่ว่านรกของอัลลอฮ์ก็จะใหญ่ ใหญ่โตเพื่อที่จะให้โทษทัณฑ์ทุกชนิดเนี่ยถูกลงโทษกับทุกคนแบบเท่าเทียมกันสำหรับบรรดาคนชั่วที่มีระดับความชั่วเท่าๆกัน แล้วคนที่มีความชั่วเท่าๆกันคนที่ชั่วมากๆเนี่ย มันยังไงพี่น้องโอ้โหไม่รู้ตะ กี่พันล้านกี่หมื่นล้านคน และแต่ละคนก็ร่างกายใหญ่โตตามที่ผมได้พูดคุยกับพี่น้องตามหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันจะใหญ่โตขนาดไหนสวรรค์เอาขอโทษทีนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อ่ะประเด็นต่อมา ประตูของนรก ที่บอกเอาไว้กับพี่น้องว่าจะคุยเรื่องราวของนรกโดยสรุปเนี่ยนะ ถึง9ประเด็นด้วยกัน คุยกับพี่น้องไปแล้ว2ประเด็น เอาขอโทษทีประเด็นหนึ่งความใหญ่โตของนรก ประเด็นที่2นี้ พูดถึงประตูของนรก นรกเนี่ยมีประตูดังที่เราเคยเรียนเรื่องราวของสวนสวรรค์ สวรรค์มีประตูเข้ามีประตูเปิดปิด นะครับ ซึ่งประตูของสวรรค์นั้นใหญ่โตมโหฬารมาก จำได้หรือเปล่าว่าสวรรค์เนี่ยมีกี่ประตู ฮะ สวรรค์มีกี่ประตูครับ สวรรค์เนี่ยมีทั้งหมด8ประตู นรก มีทั้งหมด7ประตูด้วยกันเอาขอโทษที่7ประตู7ประตูนี้เอามาจากไหนอ่ะ ไปรู้ได้ยังไงว่า นรกเนี่ยมี7ประตูสวรรค์มี8ประตู หะดีษที่แข็งแรงทั้งนั้นเลยพูดถึงเรื่องของสวรรค์ว่ามีทั้งหมด8ประตู แล้วก็มีกุรอานบอกเอาไว้ ว่านรกเนี่ยมีทั้งหมด7ประตูด้วยกัน อ่ะดู ว่าอินนะญะฮันนะมะกุรอานนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้ ว่าอินนะญะฮันนะมะละมาวอิดูฮุมอัจมาอีน ละฮาซะบอุอับวาบิน ลิกุลลิบาบินมินฮุมยุสอุนมักซูม และแน่นอนยิ่ง นรกญะฮันนัมเนี่ยได้ถูกสัญญาไว้แก่พวกเขา โดยไม่ต้องสงสัย กุรอานบอกอย่างนี้นะ คนชั่วทั้งหลายฟังเอาไว้ให้ดี คนที่ดื้อดึงกับอัลลอฮ์ทรยศต่ออัลลอฮ์ เข็นฆ่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยคนเหล่านี้ถือว่าเป็นศัตรูของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นรกญะฮันนัมถูกสัญญาเอาไว้ ไปแล้วก็ไม่รอดพ้นสิ่งที่เรียกว่าญะฮันนัมอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย นะครับ ละฮาซะบอุอับวาบิน นรกทั้งหมดมี7ประตูด้วยกันนะครับ7ประตูด้วยกัน ลิกุลลิบาบินมินฮุมยุสอุน มักซูมุน แต่ละประตูของมันนั้นมีส่วนที่ถูกแบ่งเอาไว้มีส่วนที่ถูกกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน คำว่ามีส่วนที่ถูกกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนเนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้ ใครจะถูกเข้าประตูนรกประตูไหน ถูกโยนลงถูกดึงเข้าสู่ไฟนรกทางประตูไหนเนี่ย มีรายชื่อชัดเจนเลย มีระบุรายชื่ออย่างชัดเจน หรือ เรื่องของประตูนรกเนี่ยนะครับตามที่กุรอานบอกว่ายุซอุนมักซูมส่วนที่ถูกแบ่งไว้อย่างชัดเจน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า อ้าวยุคของนบีนี่นะเข้าทางนี้ ยุคของนบีนั้นนะเข้าทางนี้อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าไม่ได้มีหะดีษ ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าคำว่า ส่วนที่ถูกแบ่งเอาไว้อย่างชัดเจนเนี่ยมันหมายถึงอะไร บรรดาซอฮาบะห์ก็พูดกันในทัศนะแตกต่างกัน นะครับบางคนก็บอกว่าสำหรับกาเฟรโอเคไปเลยประตูหนึ่ง อ้าวสำหรับ คนที่ ชั่วที่อยู่ในประชาชาติต่างๆเอาไปเลยประตูหนึ่งคนชั่วน้อยหน่อยเอาไปเลยประตูหนึ่ง คนชั่วมากๆแต่ยังเป็นมุสลิมเอาไปเลยประตูหนึ่งก็มีการกล่าวกันแบบนี้นะครับเอาละข้อสรุปที่เราได้รับจากอัลกุรอาน อายะนี้ก็คือในสุเราะห์อัลฮิจรอายะที่44นะละฮูซะบอุอับวาบิน สำหรับประตูนรกนั้นมีทั้งหมด7บานด้วยกัน จำไว้นะสวรรค์เนี่ย8นรก7นี่คือสิ่งที่หลักฐานจากทั้งอัลกุรอานและหะดีษได้บอกเอาไว้นะครับ ดูเรื่องของประตูนรกอีกนิดหนึ่งในกุรอาน อยู่ในซูเราะห์อัซซุมัรอายะห์ที่71อายะห์ที่72พูดถึงประตูนรกยังไงบ้าง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ่านอายะห์นี้แล้วเราได้ความรู้อะไรอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเราก็จะนำเอามาเน้นย้ำด้วยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้รับความเข้าใจได้รับความรู้เพิ่มเติมจากอายะห์ที่เราได้อ่าน ทั้งที่เราต้องการพูดว่าในนรกเนี่ยมีประตูอย่างชัดเจนมีทั้งหมด7บาน อัลกุรอานอายะห์ต่อมาก็พูดถึงประตูของนรกเช่นเดียวกัน วะกอละละฮุมคอซานะตุฮาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้ อัลัมยะติกุมรุซุลุมมินกุมยัตลูนะอะลัยกุมอายาติร็อบบิกุม วะยุนซิรูนะกุมลิกา อะยามิกุมฮาซากอลูบะลา วะลากินฮักกัตกะลิมะตุลอาซาบิอะลัลกาฟิรีน พอไปถึงประตูนรก ใครไปครับเหล่าบรรดาคนชั่ว นะเหล่าบรรดาคนชั่ว บรรดาคนตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ก็ไปกัน ไม่ได้ไปเองนะถูกดึงไป ถูกบังคับไปไอ้ใบหน้าเนี่ยอยากจะผินออกจากประตูนรกแต่ว่าโดนบังคับไป ไปยืนรอกันที่ปากประตูนรก เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง อัลกุรอานอายะนี้เนี่ย นักตัฟซีร นะครับได้อธิบายเอาไว้ว่า เฉพาะเกี่ยวข้องกับบรรดาคนที่ อะไรคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์เท่านั้น ที่จะถูกนำกันไปอยู่รอกันที่ปากประตูนรก ส่วนคนผู้ศรัทธา จะมีความชั่วมากจะมีความชั่วน้อยใช่ไหมเราเรียนไปแล้วในขณะที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องสะพานอัสซิรอด ที่จะทอด ตั้งแต่แผ่นดินที่เรียกว่า ทุ่งมะฮชัร เรื่อยไปข้ามนรกไปแล้วก็เข้าไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ทำชั่วบางคนก็ตกลงจากสะพานลงสู่ไฟนรกโดยทันที ส่วนคนกาเฟรถูกนำไปรอกันอยู่ที่ปากประตูนรก จึงทำให้ผู้ที่เฝ้าประตูนรกนี่กล่าวถามคนเหล่านี้ด้วยความฉงน ทั้งที่มวลมาลาอิกะฮ์เหล่านั้นเนี่ยรู้ว่าอัลลอฮ์ ส่งศาสนทูตของพระองค์เนี่ยมายังคนเหล่านั้นมากมายเหลือเกินอัลลอฮ์ส่งมาหลายท่าน ที่เรารู้ๆเนี่ยมีแค่25ท่าน25ท่าน แต่ว่า บรรดาอุลามะนะครับจากรายงานคำพูดของเราบรรดาซอฮาบะห์ก็ดี บรรดารอซูลบรรดานบีเนี่ยอัลลอฮ์ส่งมาเนี่ยเป็นแสนแสนคนเป็นแสนแสนคน ไม่ใช่ประมาณ25คนที่เรารู้เนี่ยไม่ใช่ เป็นแสนแสนคนอัลลอฮ์ส่งมาเยอะเหลือเกิน คนเหล่านี้ก็เอาละในยุคของเราเนี่ยส่งนบีมุฮัมมัดมาเป็นยุคสุดท้าย แต่ก็ยังมีหลักฐานมีอะไรต่างๆที่อยู่ในอิสลามนั้นอย่างชัดเจน แต่นบีก่อนๆนี้ก็ถูกส่งมา คนหนึ่งบางทีก็มายังกลุ่มชนกลุ่มเดียวบางทีในยุคสมัยเดียวกันเนี่ยส่งไปยังคนกลุ่มหนึ่งนบีท่านหนึ่งมาอีกกลุ่มหนึ่งนบีอีกท่านหนึ่ง ก็มีในแต่ละยุคแต่ละสมัย คนที่เฝ้าประตูนรกในกล่าวอย่างนี้ ทำไมเหรอ ไม่มีรอซูลคนใดไปบอกพวกท่านและได้สาธยายแก่พวกท่านถึงอายะต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือไม่มีใครเตือนเลยหรือไม่รู้เลยหรือว่าอิสลามเป็นยังไง ไม่รู้เลยเลยว่า เวลาตายไปแล้วดื้อดึงกับอัลลอฮ์เนี่ยจะต้องถูกนำมาที่ประตูนรกถูกนำมาสู่ไฟนรกในวันนี้ ไม่มีเหรอ เอาง่ายๆไม่รู้เลยว่าอิสลามเนี่ย คืออะไร ไม่รู้เลยว่าคนที่เป็นมุสลิมทำไมเขาถึงเป็นมุสลิมกัน คนกาเฟรถูกถาม ปัจจุบันนี่อัลลอฮ์พี่น้อง คนกาเฟรเนี่ยไป อยู่ทั่วโลกทั่วอยู่มุมไหนของโลกก็ตามแต่ต้องรู้นะอิสลามเป็นยังไง ถ้ามีการสื่อสาร ทางด้าน เทคโนโลยีติดต่อเชื่อมโยงกันรู้ว่ามุสลิมเป็นยังไง อัลลอฮ์ก็ให้มวลมาเลกาถามไม่รู้เลยว่า คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาเป็นยังไงกันเขานับถือเขามีพระเจ้า แล้วก็ไม่รู้หรอกเลยว่าคนที่ปฏิเสธต่อพระเจ้า องค์เดียว ซึ่งเป็นพระเจ้าที่แท้จริงอย่างอื่นทั้งหมดเป็นพระเจ้าจอมปลอม อัลลอฮ์ให้มวลมาเลกาถามไม่มีใครมาบอกเลยเหรอ กอลูบาลา คนเหล่านั้นกล่าวว่าหาไม่ได้ นะ ถ้าว่า มีบรรดารอซูลมีบรรดาผู้ที่ประกาศศาสนาเนี่ยมาสู่พวกเรา เหมือนกับยุคเนี่ยแม้ว่านบีมุฮัมมัดจะสิ้นอายุไปนานแล้วนะครับ สิ้นอายุขัยไปนานแล้ว 1,400 กว่าปีแล้วก็ยัง มีศาสนาอิสลามยังคงหลงเหลืออยู่ยังมีตัวแทนที่จะเป็นทูตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบอกไปสอน ก็ต้องถูกสอบสวนในเรื่องนี้ วะลากินฮักกัตกะลิมะตุลอาซาบิอะลัลกาฟิรีน จะปฏิเสธอย่างไรหรือว่าจะแก้ตัวยังไงก็ตามแต่อัลลอฮ์บอกว่าฮักกัตกะลิมะตุลอาซาบ ประกาศสิทธิ์แห่งการลงโทษถูกบัญญัติถูกกำหนด แก่บรรดาผู้ปฏิเสธเรียบร้อยแล้ว นะประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้พี่น้องกีละอุดุคูลูอับวาบะญะฮันนัม มีการกล่าว มีเสียงกล่าวจากมวลมาลาอิกะฮ์ว่าเอาละไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องห่มร้องไห้เพราะช่วงนั้นเนี่ยมีรายงานหะดีษว่าทั้งร้องห่มร้องไห้อ้อนวอนแก้ตัวอะไรต่างๆมากมายเหลือเกิน แต่ว่าประกาศสิทธิ์แห่งการลงโทษถูกบัญญัติลงแล้วถูกกำหนดลงแล้วแก่บรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลาย ก็มีเสียงกล่าวไปเลยไปไม่ต้องแก้ตัวอุดคูลูอับวาบะญะฮันนัมพวกเจ้าจงเข้าประตูนรกญะฮันนัมเถอะ อับวาบตรงนี้หมายถึงหลายๆประตู หลายๆประตูจึงมีการอธิบายว่าชาวนรกนะครับที่เป็นกาเฟรจะได้เข้าทางประตู เข้าทางประตูนรก ส่วนคนที่เป็นผู้ศรัทธาที่มีความชั่วมากๆจะถูกโยนลงสู่ไฟนรกโดยเข้าทางสะพานนะครับสะพานที่ทอดข้ามไปยังสวรรค์เนี่ยจากแผ่นดินแห่งการสอบสวนที่เรียกว่าทุ่งมะฮ์ชัด ก็จะเข้านรกทางนู้นเมื่อหล่นถูกโยนลงสู่สะพานปั๊บก็จะโยนเข้าสู่ไฟนรกทันทีไม่ได้มาที่ประตู ส่วนผู้ที่มาที่ประตูนั่นก็คือ กาฟิรีนคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อุดคุลูอับวาบะญะฮันนัมคอลิดีนฟีฮาฟะบิสมัสวัลมุตะกับบิรีน จงเข้าประตูนรกเถิด บรรดาประตูทั้งหลายของนรกเถิดอายะก่อนหน้านี้มีทั้งหมด7ประตู7บาน ฟะบิสมัสวัลมุตะกับบิรีน นรกเป็นที่พำนักอันชั่วร้ายที่สุด อันโหดร้ายที่สุดอันอัปยศมากที่สุดสำหรับบรรดาผู้ที่ไม่ยอมรับสัจธรรม ไม่ยอมรับความจริงที่อยู่ในอัลกุรอาน ตรงนี้หยุดนิดนึงขออธิบายว่า คนที่เป็นผู้ปฏิเสธณเวลานี้เนี่ย ที่บอกว่ากุรอานเป็นคัมภีร์ นะครับที่มีการบอกว่าจะเผาคัมภีร์กุรอานกุรอานเป็นคัมภีร์ปีศาจเป็นคัมภีร์นรก ปัญญาชนเนี่ย จะเชื่อถือคำโฆษณาคำเชิญชวนอย่างนั้น เชื่อถือเลยกันนั้นหรือโดยที่ไม่ได้มาเปิดศึกษาดูอัลกุรอานว่ามันเป็นคัมภีร์ที่มาจากท่านรอซูลมาจากอัลลอฮ์มาจากพระเจ้าที่แท้จริงหรือเปล่ามีข้อพิสูจน์อะไรบ้างมันน่าจะมีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริงแล้วมันย่อมจะมีความมหัศจรรย์ที่มนุษย์ธรรมดานี่นำมาไม่ได้ ลองไหมลองเข้าไปพิสูจน์ลองเข้าไปศึกษาดู คนที่เป็นผู้ศรัทธาอยู่แล้วก็เช่นเดียวกันพี่น้อง อย่าสักว่าโอ้ฉันก็เชื่อกุรอานฉันเชื่ออัลลอฮ์เชื่อรอซูลเอาละ ความเชื่อตรงนี้ถ้าเป็นมาจากหัวใจที่บริสุทธิ์อัลฮัมดุลิลลาห์ไม่มีปัญหาแต่บางทีเชื่อไปอย่างนั้นนะปู่ย่าตายายเชื่อก็เชื่อไปอย่างนั้นทำไปอย่างนั้นนะ ต้องศึกษาด้วยว่าในกุรอานเนี่ยที่บอกว่า เราจะไม่เย่อหยิ่งกับอัลกุรอานเราจะไม่เย่อหยิ่งกับสัจธรรมถ้างั้นในอัลกุรอานมีอะไรบ้างเนี่ยรู้หรือเปล่ามีอะไรบ้าง รู้ไหมไปดูซิ มุฮัมมัดคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยเอากุรอานมาสู่ชาวโลกเนี่ยนะเขาพูดอะไรเอาไว้ในกุรอาน เมื่อเข้าไปศึกษาอย่างชัดเจนแล้ว แล้วก็ใช้สติปัญญาของคนที่มีการศึกษายอมรับในสัจธรรมความเป็นจริงแล้วปฏิเสธกุรอานไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว นอกจากจะมีอคติต่ออิสลาม มีความเครียดแค้น แล้วก็อัลมุตะกับบิรีนเย่อหยิ่งไม่ยอมรับความจริงกุรอานมีแต่ความจริงที่มนุษย์ต้องยอมรับแต่คนเหล่านี้เวลาอาจจะมาอ่านกุรอานและไม่ยอมรับความจริง ลองดูลองดูพี่น้องต่างศาสนาอาจจะนั่งฟังอยู่ในขณะนี้ผมกล้าท้าเลยว่า คุณลองมาดูซิว่าในกุรอานเนี่ย มันมีสิ่งที่ เป็นความมหัศจรรย์ขนาดไหน เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะนำมาได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างในอัลกุรอาน ถ้าศึกษาไปแล้ว เอาละถ้าเชื่อถือแล้วไม่ยอมศรัทธานั่นแหละสมควรแล้วที่อัลกุรอานอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าอุดคูลูอับวาบะญะฮันนัมคอลิดีน ท่านทั้งหลายจงเข้าไปสู่นรกญะฮันนัมเถอะเข้าทางประตูนรกคอลิดีนเป็นอมตะอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นตลอดกาลไม่มีวันไม่มีเวลาที่สิ้นสุดนะครับ พี่น้องครับเอาละเรื่องของนรกกำลังคุยกัน สนุกทีเดียว พี่น้องเรื่องของนรก ประเด็นที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรื่องของประตูของนรกสรุปแล้วมีทั้งหมด7บาน คนไหนบ้างที่จะเข้าทางประตูนรกนะครับได้อธิบายให้พี่น้องได้รับทราบไปแล้วครั้งต่อไปนี่จะคุยกับพี่น้องเรื่อง ชื่อต่างๆของนรก ชื่อต่างๆของนรก ในสวรรค์นี่ก็มีหลายชื่อบอกไปแล้วอัลฟิดดาอุสเป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดนะครับ ชั้นอัลมุจาฮิดีนสวรรค์ในห้วงของมุจาฮิดีน มีตั้ง100 กว่าชั้นแต่ละชั้นนั้นห่างไกลกันระหว่างแผ่นดินกับฟ้าเลยทีเดียว ก็มีหลายชื่อนรกก็มีหลายชื่อ ชื่อของนรก มีกี่ชื่อ นะครับมีกี่ชื่อแล้วก็แต่ละชื่อมีความหมายอย่างไรบ้าง พี่น้องจะได้อย่างน้อยๆรู้ถึงชื่อของนรกแล้วเนี่ยจะต้องออกห่างจากชื่อต่างๆเหล่านี้นะเอาไปตั้งชื่อลูกหลานไม่ได้นะมันหมายถึงไฟนรกนะครับอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปคงจะได้นำเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวของนรกนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.